งวดนี้ไม่ใช่ทุกเลขที่ควรเล่น และไม่ใช่ทุกเลขที่ควรถูกตัด คลิปนี้ผมจะไม่ให้คุณเชื่อผม แต่จะให้คุณเห็นตัวเลขพูดด้วยตัวมันเอง จากงวดก่อนที่ออก 26 36 เราจะไล่ดูทีละหลัก ว่าหลักไหนยังมีแรง หลักไหนควรหยุด และท้ายคลิป ผมจะคัด 2 ตัวและ 3 ตัว ให้คุณเอาไปพิจารณาอย่างมีเหตุผล ใครชอบวิเคราะห์จริง ห้ามพลาด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเด็ด Channel ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมทั้งแฟนประจำและแฟนใหม่ครับ คลิปนี้ผมมีแนวทางหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 5 มกราคม 2569 เป็นเลขที่ได้จากการคำนวณตามสูตร บวกวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลัง ต้องย้ำให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ แนวทางนี้ไม่ใช่เลขล็อก ไม่มีสูตรไหนแม่น 100%เพราะหวยคือการสุ่ม สิ่งที่ผมให้คือแนวทางเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจเท่านั้น ถ้าเลขถูกใจก็ลองตามดูครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลย ขอให้เล่นอย่างมีสติ ไม่ทุ่มจนกระทบชีวิต และสนับสนุนเฉพาะสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้น สรุปสั้นๆครับ 1. เลขนี้เป็นแนวทางจากสูตรไม่ใช่เลขฟันธง 2. ใช้ประกอบกับเลขที่ชอบ 3. เล่นพอดีไม่เดือดร้อน ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกคนครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูแนวทางงวดนี้กันเลยครับ
สวัสดีครับ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel งวดที่แล้วแตกทั้งบนทั้งล่างเนาะ3626 นะครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลด้วยนะครับ เรามาตามกันต่อนะครับลาวพัฒนางวดนี้วันที่ 5 มกราคม 69 นะครับ มาเริ่มที่ใบแรก110 หน่วยนะครับ ก็คือเด่นบนทุกหลักเลขเด่นเลขชน ให้ดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ด้านบนคืออดีตนะครับ ให้เลือก 4 ตัวซ้ายมือนะครับ 1 0 2 6 นะครับ อันนี้คือเด่นบนทุกหลัก เห็นไหมครับ ข้างบนงวดที่แล้วนะครับ เลข 6 สีน้ำเงินนะครับ มันออก 3626 เนาะ เข้าทั้งร้อยเข้าทั้งหน่วยเลยเลข 6 นะครับ และให้จับคู่โต๊ดกับขวามือก็เข้าเลข 2 นะครับ ฉะนั้นในงวดนี้นะครับ 0126 นะครับ จับคู่กับขวามือเป็นคู่โต๊ดนะครับ 7 3 8 9 4 5 นะครับ คู่โต๊ด3ตัวนะครับ พิจารณากันเองนะครับ ต่อไปเด่น110มาต่อกับเด่น110เป็นสูตรใหม่นะครับ เลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ด้านบนคืออดีตนะครับ ให้เลือก4ตัวขวามือ 4 2 6 3 นะครับ อันนี้คือเด่น110ตัวตัวอย่างด้านบนนะครับ มันเข้าเลข2กับเลข6นะครับ มาครบเลยนะครับ มันออก6 2 6นะครับ พิจารณากันเองนะครับ ต่อไปเด่นร้อยหน่วย มาต่อกับเด่นร้อยหน่วยนะครับเลขเด่นเลขชนให้ดูขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์ ให้ดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีต ให้เลือกสัก5ตัวนะครับขวามือ7 2 8 4 3นะครับดูอดีตเป็นตัวอย่างนะครับด้านบนเลข6นะครับอยู่ขวามือนะครับมันออก6 2 6นะครับ พิจารณากันเองนะครับ ต่อไปหลักร้อย มาต่อกับหลักร้อยนะครับต่อจากงวดที่แล้วผ่านเนาะเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ให้เลือก5ตัวนะครับจากเลข10ตัวเห็นไหมครับเลข10ตัว ผมเน้นให้5ตัวนะครับซ้ายมือ9 1 2 5 6นะครับ อันนี้คือเด่นหลักร้อยนะครับหรือหลักหน่วยล่างอันเดียวกันนะครับ ในงวดที่แล้วผมก็เลือกเน้นให้5ตัวเหมือนกัน2 3 4 5 6มันก็เข้านะครับหลักร้อยเลข6สีแดงนะครับ ออก6 2 6นะครับพิจารณากันเองเด้อ ต่อไปหลัก10นะครับ มาต่อกับหลัก10นะครับต่อจากงวดที่แล้วนะครับเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีตนะครับ ให้เลือกสัก6ตัวนะครับขวามือ8 2 7 9 1 0นะครับดูอดีตเป็นตัวอย่างเลขสีชมพูเลข2นะครับอยู่ขวามือและดูซ้ายมือเลขที่ออก6 2 6นะครับเข้านะครับเลข2พิจารณากันเองนะครับต่อไปหลักหน่วย มาต่อกับหลักหน่วยบนนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ เลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีตนะครับ ให้เลือก7ตัวขวามือ8 0 2 5 6 7 3นะครับดูอดีตเป็นตัวอย่างนะครับด้านบนเลข6นะครับสีน้ำเงินอยู่ขวามือนะครับดูซ้ายมือเลขที่ออก6 2 6นะครับพิจารณากันเองนะครับต่อไป10หน่วยบน มาต่อกับ10หน่วยบนใบที่1นะครับสูตรเดียวนะครับเด่น7ตัวปี67นะครับเลขเด่นให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับ8 0 2 3 5 6 7นะครับ8 0 2 3 5 6 7งวดที่แล้วถูกทั้ง10ถูกทั้งหน่วยนะครับนี่นะครับเลข2นี่เลข6นะครับ มันออก26เนาะ6 2 6นะครับโอ้36ก็มานี่เลข3ก็มาแต่ไม่เกี่ยวกับล่างนะครับ อันนี้คือ2ตัวบนนะครับพิจารณากันเองนะครับ ไปต่อกับ10หน่วยบนใบที่2นะครับ มาต่อกับ10หน่วยบนใบที่2นะครับมี 30,000 กว่าสูตรนะครับเลขเด่นเลขชนให้ดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ สังเกตนะครับเลข10ตัวนะครับจะมีอยู่2สีเท่านั้นนะครับก็คือสีชมพู กับสีน้ำเงินนะครับดูด้านล่างนะครับ ให้เลือก6ตัวซ้ายมือนะครับ6 7 1 9 8 5นะครับ งวดที่แล้วตัวชนเนาะ0 6 3 5นะครับ ชนกับสูตรเด่น7ตัวนะครับ ใบสีขาวๆนะครับ มันเข้าเลข6นะครับมันออก26นะครับ เพิ่นเลข3ก็ไปล่างนะครับมันออก36นะครับ36 26แต่ไม่เกี่ยวกับล่างนะครับ ในงวดนี้นะครับนี่5ตัวตามที่บอกนะครับ6 7 1 9 8 5นะครับ เมื่อนำไปชนกับสูตรที่1นะครับมันชน5 6 7 8นะครับมันชน4ตัว5 6 7 8น่าจะมานะครับอย่างน้อย1ตัวลองพิจารณากันดูนะครับ ต่อไปแต้มรวม3ตัว มาต่อกับสูตรรวมแต้มนะครับ110หน่วยก็คือรวม3ตัวบนนะครับสูตรรวมแต้มแต้มเด่นแต้มชนให้ดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างอันนี้เป็นสูตรใหม่เด้อ ให้เลือก7ตัวขวามือนะครับ0 2 3 7 8 1 9นะครับ ดูอดีตเป็นตัวอย่างนะครับเลข4อยู่ขวามือนะครับ ทีนี้ดูซ้ายมือเลขที่ออกนะครับ6 2 6นะครับ6บวก2ได้8นะครับ8บวก6ได้14แต้มรวมก็คือ4นะครับ อันนี้เป็นสูตรใหม่เด้อ และอยากบอกว่านะครับอยากบอกว่าสูตรปักหลักกับสูตรแต้มรวมหลุดง่ายนะครับ ทางที่ดีนะครับให้ใช้เด่นไม่ปักหลักจับคู่กันเอาเด้อหรือจะจับ3ตัว4ตัวก็แล้วแต่นะครับ ต่อไปแต้มรวม110มาต่อกับแต้มรวม110นะครับสูตรรวมแต้มนะครับแต้มเด่นแต้มชนให้ดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ให้เลือก7ตัวขวามือนะครับ1 6 2 8 4 7 0นะครับอันนี้เป็นสูตรใหม่เด้อดูตัวอย่างงวดที่แล้วนะครับเลข8สีแดงอยู่ขวามือนะครับ ดูซ้ายมือเลขที่ออก6 2 6นะครับ110ก็คือ6กับ2บวกกันนะครับก็ได้8ต่อไปแต้มรวม100หน่วย มาต่อกับแต้มรวม100หน่วยนะครับสูตรรวมแต้มนะครับเป็นสูตรใหม่เด้อ แต้มเด่นแต้มชนให้ดูขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์ขวามือให้ดูด้านล่างนะครับ ให้เลือกซ้ายมือสัก7ตัว906 4127นะครับ ดูอดีตเป็นตัวอย่างด้านบนนะครับเลข10ตัวมีเพียงตัวเดียวที่เป็นสีแดงก็คือเลข2นะครับอยู่ซ้ายมือ ทีนี้ดูเลขที่ออก626นะครับ100หน่วยก็คือ6บวก6นะครับได้12แต้มรวมก็คือ2นะครับ ต่อไปแต้มรวม10หน่วย มาต่อกับแต้มรวม10หน่วยนะครับแต้มรวม2ตัวบนนะครับ สูตรรวมแต้มนะครับ แต้มเด่นแต้มชนให้ดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับให้ดูด้านล่างอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ เลือก7ตัวซ้ายมือนะครับ6 7 8 1 2 5 9นะครับดูอดีตเป็นตัวอย่างด้านบน เลข8สีแดงอยู่ซ้ายมือนะครับ ดูซ้ายมือเลขที่ออกอีกทีหนึ่งนะครับ26นะครับบวกกันก็ได้8นะครับ ต่อไปสรุป3ตัวตรง มาต่อกับสรุปนะครับสรุป3ตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงนะครับลาวพัฒนาวันที่5มกราคม69นะครับ เลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับรวมทั้งหมด15ชุดนะครับได้แก่205 207 208 225 227 280 287 288 290 292 297 298 683 688 927นะครับผิดถูกว่าไปตามสูตรนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ต่อไปสรุป2ตัวบน มาต่อกับสรุป2ตัวบนนะครับลาวพัฒนางวดประจำวันที่5มกราคม69นะครับ2ตัวบนเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ รวมทั้งหมด26ชุดได้แก่05 06 07 08 10 15 16 17 18 25 26 27 70 72 75 78 80 83 87 88 90 92 93 96 97 98นะครับก็ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ มีสูตรของตัวเองมีเลขเด็ดเลขดังนำมาเทียบกันดูนะครับเลือกตัดสินใจกันเองนะครับ ผิดถูกก็ว่าไปตามสูตรนะครับผมไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับ ต่อไปหลักพันหรือ10ล่างนะครับอันเดียวกัน มาต่อกับ10ล่างหรือหลักพันอันเดียวกันเป็นสูตรใหม่นะครับเลขเด่นเลขชนให้ดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ให้เลือก7ตัวขวามือ6 0 3 9 8 4 2นะครับดูอดีต เป็นตัวอย่างนะครับอดีตอยู่ด้านบนนะครับเลข3สีชมพูนะครับอยู่ขวามือ ทีนี้ดูซ้ายมือเลขที่ออก36นะครับเข้านะครับ10ล่างหรือหลักพันพิจารณากันเองนะครับ ต่อไปเด่น2ตัวล่างนะครับหรือพันร้อย มาต่อกับพันร้อยหรือเด่นล่างนะครับ30,000กับสูตรนะครับต่อจากงวดที่แล้วเด้อ เลขเด่นเลขชนดูขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์ขวามือให้ดูด้านล่างนะครับ ในงวดนี้เลือกขวามือเด้อสัก2ตัว3ตัวนะครับ6 2 8นะครับอันนี้คือเด่นล่างนะครับ หรือจะนำมาจับคู่กับซ้ายมือก็ได้นะครับนี่1 3 7 4 5ลองพิจารณากันเองแต่ว่าผมใช้แค่3ตัวเท่านั้น6 2 8นะครับ ต่อไปแต้มรวม2ตัวล่าง มาต่อกับแต้มรวม1,100นะครับแต้มรวม2ตัวล่างนะครับแต้มเด่นแต้มชนให้ดูในช่องผลลัพธ์ขวามือนะครับดูด้านล่างนะครับ ให้เลือกสัก7ตัวนะครับขวามือ7 9 0 8 4 2 5นะครับ ดูอดีตด้านบนเลขสีแดงนะครับขวามือเลข9นะครับ เลขที่ออกซ้ายมือ36นะครับบวกกันก็ได้9อันนี้คือแต้มรวม2ตัวล่างต่อไปสรุป2ตัวล่างนะครับ มาต่อกับสรุป2ตัวล่างนะครับลาวพัฒนางวดประจำวันที่5มกราคม69นะครับ2ตัวล่างเลขชุดสีแดงนะครับอยู่ด้านล่างนะครับ รวมทั้งหมด16ชุดนะครับได้แก่02 22 25 26 32 36 46 61 62 66 69 81 82 86 89 96นะครับ ก็ผิดถูกว่าไปตามสูตรนะครับผมไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับ มีเลขเด็ดเลขดังเลขสูตรของตัวเองนำมาเทียบกันนะครับเลือกและตัดสินใจกันเองนะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมั่งมีเงินทองขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆหรือ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งด้วยนะครับเวลาผมลงคลิประบบก็จะแจ้งเตือนแล้วคุณก็กดเข้าไปดูนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ